สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ เช่นเดิมนะครับตองหนึ่งของกฤษดากุดคานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมากับตัวเบนซ์นะครับ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว S500 นะครับ S500L นะครับ ปี 2009 นะครับ วันนี้ขอเสนอราคาคันนี้นะครับ อยู่ที่ราคา 1,190,000 บาทนะครับ เท่านั้นเอง ถือว่าค่อนข้างหายไปเยอะนะครับ กับค่าตัวของเขานะครับ สมัยป้ายแดงนะครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ไฟหน้าเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีตัวฉีดนะครับ ไฟนะครับ ตัวฉีดน้ำที่ไฟนะครับ แล้วมีไฟ ตัดหมอกนะครับ อยู่ข้างล่าง ภายนอกนะครับของเขาจะเป็นบอดี้ตัวยาวนะครับ สีก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับบรอนซ์เงินสีดูดีนะครับ ไม่ดูเก่าไม่ดูใหม่นะครับ กระจกมองข้างนะครับ จะดีไซน์มาให้มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับโฉบเฉี่ยวนะครับ กระจกมองข้างจะไม่ใหญ่ มือจับจะเป็นโครเมียมนะครับ ข้างบน ข้างล่างก็จะเป็นปุ่มสี ตรงนี้ที่ว่ามีปุ่มนะครับ มันไม่ใช่เป็นปุ่มนะครับ แต่เขาจะเป็นสัญลักษณ์ ตัวนี้จะเป็นพวกกุญแจนะครับ keyless นะ ตัวนี้สามารถกดล็อกปลดล็อกได้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ประตูจะเป็นประตูดูดทั้ง 4 บานนะครับ จะเป็นประตูดูดทั้ง 4 บานนะครับ แตะเบาๆ เห็นไหมครับ มาในเรื่องข้างหลังนะครับ ลักษณะปีนี้นะครับเขาจะออก แนวมนๆนะครับ พวกไฟทงไฟท้ายนะครับก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนนะ ดูไฟท้ายของเขานะครับ สวยงามนะครับ ดูเด่นนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่มีแตกนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ข้างหลังนะครับ 4 จุดนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูที่เก็บของนะครับ ที่เก็บของก็ค่อนข้างจะกว้างขวางพอสมควรนะครับ ใส่ถุงก๊อฟได้สบายๆนะครับ 2 ถุงนะ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้สบายนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มไล่ข้างในกันนะครับ ภายในสีดำนะครับ ตัดด้วยสีลายไม้นะครับ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลเข้ม ส่วนเบาะข้างหลังก็ ที่แน่นอนนะครับ ต้องปรับได้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ดูได้เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะปรับได้เยอะนะครับ ได้ม่านนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู นี่นะครับ ม่านข้างบนนะครับ เป็นหลังคานะครับ เป็นหลังคาแก้วนะครับพานาโรมิก แล้วก็มีม่านปิดนะครับ กันไว้ แล้วก็ม่านข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับ ทำให้การนั่งรถนะครับสบายขึ้นนะครับบังแดดไม่ร้อนช่วงล่างดีนะครับใช้ช่วงล่างระบบถุงลมนะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนข้างหน้านะครับเราก็จะมีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก่อนจะมาดูคอนโซลนะครับ ให้ดูก่อนนะครับว่านี่มีนะครับ เห็นไหมครับ เป็นหลังคาแก้ว2ตอนนะครับ panoramic นะครับแล้วก็สามารถเปิดได้ด้วยนะครับ ซูมข้างบนได้เลยนะครับสามารถเปิดได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ option นะครับต้องมาเต็มนะครับเบาะ นะครับจะเป็นเบาะใหญ่นะครับส่วนของเบนซ์นะครับเขาจะปรับเบาะจากข้างประตูนะครับคุณตากล้องครับซูมได้เลยนะครับจะปรับเบาะจากข้างประตูเห็นไหมครับแล้วก็จะมี memory นะครับ ให้ memory ความจำนะครับเบาะเซตไว้ได้3ระดับนะครับและจะมีเบาะอุ่นนะครับ สัญลักษณ์บ่งบอกอยู่ที่ขอบประตูนะแอร์นะครับก็จะเป็นแอร์แยกส่วนแล้วนะครับสำหรับตัวนี้คอนโซลก็จะเป็นคอนโซลดำแล้วก็จะมีพวกจอนะครับจอ พวก navigator อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีปรับนะครับอารมณ์ของการขับขี่นี่หมวดการขับขี่นะครับแล้วก็ปรับเซ็นเซอร์ปรับโช้ค นะครับให้เห็นกันนะครับว่า อุปกรณ์นะครับก็ค่อนข้างจะครบครันนะครับปุ่มนะครับปุ่มกดแบบ push start แล้วนะครับตัวนี้นะครับปี 2009 นะครับแล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าไฟเป็นออโต้นะครับแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์นะครับจับเวลาขับยามค่ำคืนหรือที่เขาเรียกว่า Night View นะครับคือตัวนี้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนนะครับฝาหลังก็จะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันมีปุ่มกดเช่นกันนะครับ ฝาท้ายนะครับเครื่องเสียงของ Harman Kardon นะครับใครนะครับ ที่สนใจนะครับรถช่วงล่างดีนั่งสบายเครื่องยนต์ให้พละกำลังดีต้องคันนี้นะครับ S500L นะครับเครื่องยนต์ V8 นะครับ 5,000 cc วันนี้ค่ะกล้องขอจากสวัสดีไปก่อนครับสวัสดีครับ